นี่ได้เลยใช่ไหมครับอ๋อครับ
อันนี้กินไม่ได้จ้ะตัวนี้
อันนี้คือกุ้งลายนะครับ นี่เอาทำเอาทำกุ้งเสียบ
จ้ากุ้งลายจ้า
นอนมากินเลยเนี่ย
นะครับ
เราทำกุ้งเสียบ
แล้วขั้นตอนเป็นยังไงครับเอากุ้งมาเสียบไม้
จ้ากุ้งมาเสียบไม้แล้วก็ย่างเลยจ้ะ
แล้วยังไงต่อครับ อ๋อย่างนานไหมครับ
จ้าก็ย่างประมาณ
ย่างนานไหม
นานนานจนกว่ามันจะแห้งจ้ะ
อืม
อืมเสียบแล้วก็ย่างจนกว่ามันจะแห้ง
แล้วเขาไปทำอะไรกินนะครับ
กินได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างทำได้
กินได้ทุกอย่าง
กินกับข้าวต้มนะอร่อย
ทุกอย่าง อะไรก็ได้ทำน้ำพริกได้กินเฉยๆก็ได้
ขายยังไงครับวันนี้เวลาไปทำเสร็จแล้ว
อันนี้ทำเป็นถุงก็ขีดไม้ห้าสิบ
มาห้าสิบ
จ้าอันนู้นกิโลละแปดร้อยถ้าเป็นขีดก็ขีดละร้อยจ้ะ
แล้วนั้นปูไปทำอะไรครับ ดักล่อปูเหรอครับ
จ้า เราปูก็ไปขายอะไร
กุ้งขาวใช่ไหมครับเนี่ย
กุ้งลายใช่ไหมครับนี่กุ้งลาย
จ้าข้างในจ้า
นี่ครับ เราไปดูนี้ก็กำลังอันนี้เป็นแบบ
อ่าชิมดูชิมดูได้เลยจ้าลูก
อืม
ชิมได้อร่อยแล้วก็ซื้อไม่อร่อย
เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นต่อ อืมเดี๋ยวเราพาไปดูตรงที่เขาย่างแล้ว ไปดู
ตีเพื่อน กระเตื้องให้เราซื้อของอ่ะ มีวันหน้ามีป่ะเปิดมีวันหน้า